เฮ้ย เย็ดแค่โคตรเท่ไอ้สัตว์ เท่เกินไปป้าลุงไก่ โคตรเท่อะเหี้ย เท่อะโคตรเท่อะ เฮ้ย ไก่แม่งเกินไปป้า
คุณบ๊อบคุณบ๊อบ
ครับว่าไง
หัวเหลืองมาหัวเหลืองมา หัวเหลืองมา
ได้เสร็จเป็นไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอเบตายไหมวะ
มีทั้งหมดเหรอลูก
ไปหรือเปล่า
รอบที่แล้วคุณโด
ขึ้นชื่อด้วยอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ ลงคนเยอะๆก่อน ไปไหนวะเอาไปหาวะ
ครับ
เรียบร้อยปลาขาย เดี๋ยวร้อยอยู่วะ อุ้ยเหี้ย โคตรเชี่ยเลย เอ้ยเดี๋ยวกูไม่ได้เล่นไอ้ กูจดได้แล้วพี่เอก โคตรเกรียนเลย เกรียนเกินไปเปล่า นั่นแหละดู อันนั้นน่ะจริงไม่ให้เข้าวงกันน่ะ โคตรจะเชี่ยเลย เออ กูได้เข้าแล้ว
20
โอ้โหดูดิเหี้ยลิงแต่ไกลเลย
เหลืองๆเหตุผลเหลืองๆไหม
ไปแกเอ้ยขอโทษครับดังพอดีแบบสแนปอะ หลบลูกกระสุนอะ
เจอแล้ว
โหโหโห
โอ้ย
เกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่า
เกินไปหรือเปล่าหัวเหลืองอะเกินไปหรือเปล่า
หัวเหลืองอะเกินไปหรือเปล่า
ขอโทษครับขอโทษครับ
ครับ
ได้ครับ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 
มีปืนก่อนคนมีปืนปืนก่อน
ได้ลงคอ ทำไมซ้ำก็ได้ลงคอพี่บ๊อบ
เป็นไงสัตว์ผมบอกแล้วผมมารอบนี้ผมมา ผมบอกแล้ว ใครเขาเปิดพาเฮีย บอกแล้วรอบนี้ผมมารอบนี้ผมมาผมพูดเลยผมพูดเลย สเต็ปผมมา เอาละมีคนทำตามกูแล้วตอนเนี้ยมองกูแล้ว คนคัดลอกแล้วก๊อปปี้ก๊อปปี้
ตายแล้ว
พี่บ๊อบพี่บ๊อบ
ใครเรียกวะ ฮัลโหล
พี่บ๊อบ
เออ ว่าไง
พี่บ๊อบ
ใครเรียกวะ
มีข้างนอกอีกสองพี่
มึงอยู่ไหนไอ้เต๋ย เต๋ยมึงอยู่ไหนไอ้เต๋ย
ผมอยู่ข้างบน
มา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  กูไล่เก็บอยู่กูไล่เก็บอยู่กูเซียนตอนนี้กูเซียนมากเฮ้ยข้างหน้ามึงเห็นไหมนะ
สองตัวพี่
โอเค โอ้โถ
ข้างหลังมาละตัวนึง
แม่งโคตรเก่งแล้วว่ะไอ้เหี้ยบอก มึงเก่งเกินไปเปล่า ผมบอกแล้วผมอยากเอาจริงว่าเกมนี้โธ่ แม่ง เตะปะ
ไป
มึงได้กี่เหรียญแล้วอะ ฮะเต๋ย มึงได้กี่เหรียญ ไอ้เต๋ย ได้กี่วะเนี่ย
ผมมี3
มาเดี๋ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวกูแบ่งเหรียญให้
แบ่งยังไงเอาไปเลยเอาไปเลย
ขอบมากแจ้ขอบมากขอบมากครับขอบมากครับ ขอบมากครับ ขอบมากสุดเจ้ เดี๋ยวตอนสุดท้ายมึงฆ่ากูแล้วมึงปล้นเหรียญกูไปมึงจะได้เหรียญอีก6เหรียญ
ซ้ายยิงมาพี่
เอาแม่งดีสัตว์นะให้เหรอยิงสกิดนะ ไหนวะ
มันยิงมาทางซ้ายอะไกลๆเลย
เออช่างแม่งไปข้างหน้าดีกว่า ยึด position กันเราต้องไปยึด position กัน ตามมาน้อง กระโดดไปก่อนกระโดดเก็บหลอดวิ่งไว้ กลับขวามีคนนึงน่าจะเป็นลุงไก่ดูจากการวิ่งแล้ว กับตัวที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าของเขา เนี่ยบ้านข้างหน้าจะมีของอยู่มานี่มานี่
เห็นปะน่ะ ตรงหุบเขาสองตัวพี่เห็นปะน่ะ
มาตรงมาหลบตรงนี้มาหลบตรงนี้มา เก็บเรื่องมาตรงนี้ก่อน ของเหลือปะวะ ของหมดแล้ววะมันเก็บไปหมดแล้ว เต๋ออยู่ไหนเต๋ย เต๋ย เต๋ยริมน้ำเต๋ยมานี่มานี่มานี่ ที่มึงเห็นริมเขาอะเฮ้ยทางข้างหลังเรามาเรามีนะเว้ย ตรงสุสานเห็นปะ ไปเอาแม่งปะ มานี่มานี่มานี่ เต๋ยไอ้เหี้ยมานี่เร็ว ไอ้เต๋ยข้างหลัง ไอ้เต๋ยข้างหลังอุ้ยเหี้ยปืนนี่หว่า
มีคนยิงมา
ปืนเกิดแล้วปืนเกิดแล้วเก็บลูกเก็บลูก มันเต็มได้250หรอวะ
ใช่ใช่
เยอะนะเดี๋ยวค่อยเก็บเพิ่ม หรือตรงสุสานที่เราวิ่งมาเต๋ยเห็นปะ เอาปะเอาปะ ไอ้เต๋ย
เขาบอกห้าม teaming ไม่ใช่เหรอพี่เต๋ยโอ้โหทำไมทำตัวแบบนี้
เขาบอกแต่มึงถามไอ้คนที่มันทำกูก่อนปะ
เอ้าแล้วทำไมพี่ต้องทำเมา
เฮ้ยกระสุนมันเกินได้เต๋ย แต่มันแค่ไม่เห็นมันเห็นเป็นไอ้นี่เว้ย
มันอยากเปลี่ยนปืนว่ะ
กูใช้ทอมสันอยู่นะ มันเลื่อนของช้านะ ตรงนี้เขาศพโคตรเยอะเลยเต๋ย
มันรู้พร้อมกันไม่ได้เลยฮะ
อ้าวปืนไม่ วัด เต๋ยไปนึงเปิดกล่องก่อนดิ กูปืนกูหาย ปืนกูหายปืนกูหาย
ไม่ในนี้ไง
เต๋ย ไหนมึงออกก่อนดิกูเปิดไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวได้ละ มันกดจีเปิดไม่ได้
เหมือนมันเป็นปืน เหมือนมันเป็นปืนแรกปะที่เราเก็บได้
เฮ้ยตรงข้างหน้าตรงข้างหน้าตรงที่เราอยู่อะที่เดิมอะ กำลังรูดกำลังรูด เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวเหลืองงี้
นี่สลิมนะ
เหี้ยเดี๋ยวโดนเงี้ยเดี๋ยวโดนด่าไอ้เหี้ยทีมมิ่งไอ้สัส ไอ้เหี้ย กูโดนทีมมิ่ง โธ่อี ไอ้เหี้ยเต๋อกูไปแล้วไอ้สัตว์ อีกแล้วมึงอะทิ้งกูอีกแล้ว
ระเบิดไฟไงพี่อีเนี่ยแล้วมันทำไง
ชื่อเต๋ยไอ้โง่กูชุบไม่ได้ ชุบไม่ได้โชคดีน้อง โง่อีกแล้วไอ้เหี้ยเต๋ยไอ้สัตว์ ใส่มึงไม่หลบเลยเชี่ย เฮ้ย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 อย่
ไอ้บ๊อบ
ามาลูดหลังฉันนะ อย่านะ พี่ไปเลย อย่าแม้แต่คิดนะพี่อย่านะ ไปจากน้องเลยนะ อย่ามายุ่งกับน้องเลยนะ เนี่ยว่าพี่เอกเป็นหนังอูจะฟ้องพี่เอกครับลูกพี่มัน teaming ครับ เมื่อกี้นี้ชัดเลยครับ ไอ้เหี้ย teaming อีกแล้ว
สวย
มีคนแอบว่ะเฮ้ย
มีคนแอบยิง
เฮ้ยเขาห้าม teaming ไม่ใช่เหรอฮัลโหล
เฮ้ยเมื่อกี้เต๋อยังรุมยิงอยู่เลย
อะไรลุมยิงไรไม่เห็นลุมยิงเลยมีซ้ำไปเต๋อด้วย
เฮ้ยใจเปล่า
แล้วแต่แล้วแต่
เฮ้ยใครยิงวะ
เดี๋ยวมึงเจอ teaming จันทร์อังคารไอสัตว์เจอของจริงอ่ะ กูจะ super teaming
ทำไม AK มันแรงจังวะ
แม่ง teaming 3 คนไอ้สัส นี่ไงพี่เอ็กกูไม่สนใจ พี่เอ็กต้องฆ่ามันละบี้ ลูกพี่มันเฮีย เฮ้ยเสร็จเป็ดฟ้า เกรด1ใบโอ้โหคุ้มจัดเลยนะ สบู่1ก้อนเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมันเริ่มขยะขึ้นเรื่อยๆวะ
โดนทีมมิ่งรัวๆเลย
ฮัลโหล ไม่ใช่แล้วลุงไก่เนื้อมาหน่อย
ไม่ไหวอ่ะ
เอ๊ะ มึงใครอ่ะ เชี่ยเนื้อ15 ชิ้น ฮะ รถอยู่ไหนวะ ไอ้สัส